สวัสดีจ้า คลิปนี้มาดูแลในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ บ่อนี้อายุได้ ยี่สิบห้า วัน ช่วงนี้ก็จะให้อาหารเป็น สอง มื้อ มื้อละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้เช้ากับเย็นสำหรับท่านไหนที่มีงานประจำแล้วตอนบ่ายไม่ว่างกลับมาอีกทีตอนเย็น หรืออยากจะให้แค่มื้อเดียวเนี่ยให้ได้ไหมให้ได้นะคะ สามารถรวบยอดให้ได้ แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็ค่อยมาเปลี่ยนอาหาร ส่วนในเรื่องของน้ำจะใช้เป็นขวดให้น้ำแล้วค่ะ เนื่องจากช่วงนี้กินน้ำเก่งกินน้ำเยอะ ให้แบบขุยแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวสกปรกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วย ถ้าให้แบบขวดน้ำมันก็สามารถดูแลความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของท่านไหนที่อยากจะเสริมอาหารลดต้นทุนช่วงนี้เสริมได้ไหมให้พืชให้ผักได้ไหมคำตอบคือให้ได้นะคะ แต่ไม่ควรที่จะให้ให้เขากินเป็นอาหารหลักเลยอะ่ะมันควรจะมีหัวอาหารด้วย แล้วก็การให้พืชเนี่ยทำความสะอาดดูแลความสะอาดภายในบ่อภายในก้นบ่อดีๆ การที่กินพืชเนี่ยแมลงเรากินเข้าไปขี้ออกมามันจะเปียก พอเปียกแล้วมันหมักหมม มันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะ หลาย ๆ ท่านที่เจอแมลงร่วงตายตอนติดปีกก่อนติดปีกช่วงกักเนี่ยเกิดจากการที่เขาป่วยเนาะเขาได้รับเชื้อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อไวรัส ซึ่งเราจะมองไม่เห็น ตัวนั้นน่ะ มันไม่ได้แสดงอาการตั้งแต่ที่เขารับมา เขารับมาตั้งแต่เล็กพอเชื้อมันบ่มเพาะอ่ะมันจะอยู่ที่อายุประมาณ ยี่สิบสามมาถึง ยี่สิบห้า วัน ก็คือช่วงวัยกักอะค่ะ เราก็จะเห็นเขาร่วงอะเนาะวิธีป้องกันเราก็ฆ่าเชื้อภายในบ่อฆ่าเชื้อแผงไข่ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ให้ดีนะมันมีหลายวิธีที่สามารถทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคภายในโรงเรือนเราแบบง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนไม่สูง ซึ่งอันนี้ก็แชร์ไว้หลาย ๆ คลิปอยู่นะคะถ้าสามารถเอาไปทำตามได้แบบเนี้ยจะทำให้แมลงเราอะสุขภาพดีไม่ร่วงตายตอนก่อนติดปีกนะคะ